เมื่อหลีดสีแดงอยู่ในอาการคลั่งนะคะ ดูค่ะว่าเขาทำยังไง พอลูกคลั่งลูกทำไงลูก อากาศมันร้อนลูกทำไง <laughs>
อันนี้
มันคลั่งมันร้อน รอขบวนขบวนไปไงลูกนานมากใช่ไหมอ๋อแต่ลูกก็ยังสวยเออแต่เพื่อนเพื่อนคลั่งไปแล้วนะคะเออเพื่อนมันคลั่งไปแล้วแล้วก็
ต้องส่งโรงพยาบาลอะไรนะครู
อ่า สีธัญญา
ศรีธัญญา
เออใช่นี่คือลักษณะของหลีดสีแดงนะคะ ความพิเศษอ่า แล้วแล้ววันจริงเราทำผมยังไงลูกมาเรา
ทำอย่างนี้
อ่ะไม่ไม่เราทำสวยกว่านั้นอ่าเราทำอย่างนี้ <laughs> นี่คือการทำผมที่ถูกต้องนะคะ การทำอย่างนี้ การทำอย่างนี้มันเห็นหน้าเยอะไปอ๋อไม่ดีทำอย่างนี้เลยนะ <laughs> มันจะสวยอ้าวคลั่งไปแล้วอ่ะ ไม่สามารถหายได้แล้วนะคะ
ตก
bye bye หน่อยเร็วเชิญชวนเร็วมาเชียร์มาเชียร์มาดูพวกเราด้วยนะคะ เช่าชุด
เฮ้ยเช่าชุดเช่าตั้งร้าน
อ๋อเช่าชุดมาล้านหนึ่งนะคะล้าน ล้านแบบหัวล้านไหม